โดยจุด กึ่งกลาง จุด นะคะ ขีดเส้นลงมาแล้วก็จุด นี่ หลังจากนั้นค่ะ โค้งเป็นรูปหัวใจ โค้งเข้ามา แบบนี้นะคะ โค้ง แล้วก็โค้งเป็นรูปหัวใจเข้ามาประกบกันแบบนี้ โอเค ต่อไปค่ะ ให้เราวาดด้านบนก่อนนะ โดย ที่เราจะขีดขึ้นไปแบบนี้ ขีดขึ้น แล้วก็ โค้ง ฝั่งนี้นะคะเหมือนกันนะ ขีดขึ้นไป แล้วก็โค้งลงมา ฝั่งนี้นะคะ ให้เราหยุดฝั่งนี้ไว้ก่อนนะ เรามาวาดฝั่งขวาก่อน เพื่อที่มันจะได้เท่ากัน ไม่เท่ากันก็ใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงนะ ขีดขึ้นไป แล้วก็ขีดตรงมา ตรงนี้ทำเส้นตรงๆ โอเค หลังจากนั้นค่ะ ให้เรา วาดนะคะ นิ้วโป้งก่อนนะ นิ้วโป้งจะขีดขึ้นมางอ งอแล้วก็โค้งออกมา แบบนี้ แล้วก็ขีดเส้นตรง ส่วนด้านบนค่ะ เราจะโค้งลงมา หยักเล็กน้อย แล้วก็ขีดเส้นตรงมาให้เสมอกัน ก็จะได้แขนข้างซ้ายแล้วนะ ต่อไปค่ะ แขนข้างขวา ให้วาดนิ้วโป้งก่อน หยักเข้าไป โค้งลงมาเล็กน้อย แล้วก็ฝั่งขวามือ โค้งลงมา โค้งเล็กน้อย แล้วก็ขีดเส้นตรงลงมา ถ้าไม่เท่ากันเราก็ปรับให้เท่ากันนะ ส่วนด้านใน เราจะวาดนิ้วนะคะ ออกมาสัก หน่อยแบบนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ โอเค หลังจากนั้นค่ะ เราจะวาดหัวใจอีกหนึ่งดวง ตรงนี้ ตรงกลางนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วย คลิปหน้าอยากให้มาสอนวาดรูปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย